ใจเย็นพี่ อะไรของคุณสกายกันเนี่ย
มันเป็นช่วง festive ครับ จะคริสต์มาสแล้ว เตรียมตัวกดบัตรแฟนคอนพวกเราหรือยังครับ เกี่ยวกันตรงไหน สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ เฮ้ยคุณคิดไงถึง live เนี่ย
เชิญชวนทุกคนมาดูแฟนคอนเราครับ เดี๋ยวบัตรเหลือ
เรามาเป็นสนุกเข้มเลย คุณเปลี่ยนฟิลเตอร์เลยครับ
บอกไงครับบอกไงครับพี่บ้าว
ไอ้หนุ่มใต้มาแล้ว
แนะนำตัวดิ ฮัลโหล
ฮะ
มึงชื่ออะไร
พูดอะไรอ่ะ
ชื่ออะไร
แปลชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออะไร
นานิ
พูดภาษาใต้
อ๋อต้องพูดว่าไง
ผมนานีครับ เร็ว เร็วให้มันเหมาะกับฟิลเตอร์หน่อย
เออผมนานิครับ
อันนี้ออกแนวเหนือผสมใต้ผสมทองแดง
ผมนานิครับ
ผมนานิ hirunkit ชังคำครับ
ผมนานิhirunkit ช่างคำครับ
เราเล่นนะครับเมื่อกี้เป็นสุพรรณบุรีครับ
อ้าว
สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ มีแต่คน ทำงานหรือเปล่าเนี่ยวันนี้วันอะไรวันนี้วันจันทร์
วันจันทร์ตอน
วันนี้วันจันทร์
เที่ยงอยู่เลยตอนเนี้ยใช่ไหม
จะบ่ายสามแล้วเพื่อน
อ๋อ บ่ายสามแล้วเนี่ย
อ้าวเขาเขียนว่าทำงานแปลว่าเขาหนี
ก็
โดดงานมาดู live นะครับไม่ดีนะครับตั้งใจทำงานนะครับแล้วเก็บเงินเดี๋ยวไม่ได้โบนัสเดี๋ยวมาดูพวกเราไม่ได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราจะไปทำอะไรกันต่อนะครับ
เดี๋ยวพวกเราจะไปที่ช่องไทยรัฐนะครับ
ก็ใครว่างๆก็ดูช่องไทยรัฐได้นะครับ
ใช่ดูที่ไทยรัฐได้นะครับ สวัสดีครับนี่มีแต่คนพิมพ์ไอมีน่ามาเต็มไปหมดเลย
ใคร
<laughs>
ใครคิด
สวัสดีครับสวัสดีครับ เลี่ยงบาหลีหรือว่าอะไรเลี่ยงบาหลี เดี๋ยวบัตรพวกเรานะครับจะขายวันที่
28 ธันวาคมเวลา 10 โมงตรงไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับ
Yeah.
ถ้าใคร ตื่นเช้าก็รีบตื่นมากดบัตรนะครับผมพวกผมเป็นกำลังใจให้นะ
ใช่ครับ เราเจอกันวันที่
15 กุมภา
15 กุมภานี้ครับผม ที่ Union Mall Union Hall ครับตั้งแต่ เปิดประมาณบ่าย 3 โมงนะครับ เข้าประตู ประมาณบ่าย 2บ่าย 3นะครับ โดยประมาณติดตามอีกทีทาง Official งานที่จุฬาพี่มาวันไหน ไปจุฬาเอ๊ะจุฬาคืออะไร
แกร็บเปล่า
อ๋องาน Grab ใช่ไหมจุฬา วันที่28ครับผม
27 28ถูกแล้ว
<laughs> ตายละ28นะครับวันเดียวกับวันที่เราเปิดขายบัตรเลย
โอ้ my god ตื่นเต้นช่างตื่นเต้นยิ่งนัก
ใครที่มางานเราก็กดไปด้วย
ใช่ครับ ระหว่างนั้นพวกเราก็
ก็
จะตั้งใจทำงานนะครับ
ครับ มาแค่นี้แหละจะถึงละ
เฮ้ยฮัลโหล อะ
จริงปะเนี่ย
เปล่าครับอวดโทรศัพท์ อวดโทรศัพท์เฉยๆครับ
โทรศัพท์สวยจังครับ
อ๋อพอดีเราใช้ซัมซุงครับ โอ้ยผิดฝั่ง
ตายตาย
พอดีใช้ซัมซุงครับ โอเคครับเรา
โอเคครับจะถึงแล้วครับ
ขอให้ทุกคนไปพักผ่อนนะครับแล้วก็ตั้งใจทำงานนะครับ
ครับเดี๋ยวไปเจอกันใน live ของไทยรัฐ
ใครเลือกฟิลเตอร์ให้คุณนะครับ
เอ้ยไม่ใช่ live <laughs> เดี๋ยวเจอกันในบทสัมภาษณ์ ของไทยรัฐนะครับ
ครับผมก็
สวัสดีครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณนะครับเจอกันครับ
ฝากติดครับขอบคุณครับเจอกันครับ
บ๊ายบายครับ